อยู่กินกินนอนอยู่กับผัวไทย แต่ก็ อยากได้ผัวฝรั่งนะนะคือผัวไทยฉันก็ยังไม่ทิ้งอะนะเอ่อถ้าได้ผัวฝรั่งมาเออมันก็ดีนะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับป้าแก้ว channel ก่อนไปทำงานนะคะ อันนี้ <coughs> เป็นบทความ ที่น้องแอดมินนะเอ้ยไม่ใช่สิ อของน้องฝ้ายนะคะ ของน้องฝ้ายที่ เป็น เพื่อนใน Facebook ของป้าแก้วนะคะ ที่รู้จักกันมานานนานแล้วนะคะ น้องเขียนไว้ แล้วมันก็โดนใจมากนะคะ น้องเขียนไว้ว่าว่าด้วยเรื่องเพื่อนหรือคนรู้จัก ให้หาผัวฝรั่งให้หน่อยนะคะ เธอบอกว่าหยุดค่านิยมบีบบังคับเพื่อนทางอ้อมให้ติดต่อฝรั่งให้สักทีได้ไหม เห็นเขาได้ผัวฝรั่งรวยได้ผัวฝรั่งดีก็อยากได้บ้าง จำไว้นะว่ากว่าเขาจะได้ผัวเขามาเขาเดินหน้าหา ด้วยตัวเขาเอง เขาเอาตัวเขาเดินเข้าไปหาถึงได้มา ไม่ใช่จะมานั่งรอแต่ให้คนอื่นประเคนให้ป้อนถึงปาก แล้วคุณรู้ไหมว่ากว่าจะได้สามีฝรั่งกว่าจะได้สามีสักคนมาใช้ชีวิตร่วมกัน ไม่ใช่ทุกคน ที่จะได้มาง่ายๆนะคะ <coughs> เขาต้องผ่านบททดสอบอะไรมาบ้าง คุณรู้บ้างไหม ซึ่งคุณ ก็ คงไม่อยากรู้หรอกเพราะว่าอยากได้ไงคะ แต่ต้องการที่จะรู้อย่างเดียวคือ ผัวเขารวยผัวเขาสายเปย์ผัวเขาดีเฮ้ยเขาได้ผัวฝรั่งเฮ้ยทำไมชีวิตเขาสุขสบายเฮ้ยทำไมเขา อยู่แบบมีความสุขจังเฮ้ยฉันอยากได้ชีวิตแบบนั้นเฮ้ยทำยังไงฉันจะได้แบบนั้นอ๋อมีเพื่อนไงมีเพื่อนได้ผัวฝรั่งเฮ้ยให้มันติดต่อให้สิ เอาเพื่อนผัวก็ได้หรือคนที่รู้จักหรือญาติผัวก็ได้นะคะส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ การติดต่อฝรั่งให้ใครสักคนหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคุณ คนติดต่อให้คือคนกลางที่ติดต่อให้อาจจะถูกใจคนกลาง แต่ไม่ถูกใจทั้งสองฝ่ายหรือถูกใจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่พอได้ไม่ดีไม่มีเงินเปย์ ก็จะโทษว่า เพราะแกนั่นแหละหาให้ฉันไม่ดีแกอิจฉาฉันใช่ไหมแกก็เลยเลือกฝรั่งส่งๆมาให้ฉันนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขา คบกันไปคบหากันไป แต่ไปด้วยกันไม่รอดเขาก็ด่าเราอีกนะคะ บางคนได้ดีเสร็จแล้ว เขาก็มาแว้งกัดเราทีหลังอันนี้ก็มีให้เห็นเยอะนะคะ คือถ้าคุณต้องการผัวฝรั่งเพื่อต้องการกอบโกยเงินทองเขาอย่างเดียว ก็ไม่ต้องหรอกแนะนำให้ขายกีเลย <laughs> นะคะน้องบอกไปอย่างนี้ ได้เงินอย่างได้เงินเยอะกว่ามีผัวฝรั่งเป็นตัวเป็นตน การขายกีได้ทั้งเงินแถมจับฝรั่งมาร้อยคล้องคอคล้องแขนคล้องขาคล้องรอบเอวให้กระดูกเคล็ด เอ่อ มันยกล่องไปเลยนะคะ แสดงว่าน้องเก็บกดมาก และการที่บอกว่าอายจังเลยหน้าบางไปนั่งบาร์ไม่ได้ไม่ได้อายเสียศักดิ์ศรีครอบครัวจะอับอายขายขี้หน้าญาติพี่น้องก็จะอับอายไม่กล้า นะคะ แต่คุณเชื่อไหมว่า ผู้หญิงที่ทำงานบาร์ไม่ใช่ว่า เขาไม่อายนะเขาก็อายแต่เพื่อปากท้องของครอบครัวนะคะ เพื่อหลายๆอย่าง เขาก็เลยต้องเอาศักดิ์ศรีของตัวเองเข้าแลกนะคะ คือความจนมันน่ากลัวไงคุณนะคะ เอ่ออย่างป้าแก้วป้าแก้วคิดว่าสาวๆที่ทำงานบาร์ที่ ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวตัวเอง active ครอบครัวตัวเองเออ active ตัวเองเพื่อที่จะ ให้หลุดพ้นจากตรงนี้ให้มีเงินให้ได้สามีให้ได้ชีวิตดีๆ พอตัวเองมีชีวิตที่ดีแล้วครอบครัวตัวเอง ก็จะได้ดีตามไปด้วยอันนี้ป้าแก้วชื่นชมเลยนะคะ คือคุณจะอาชีพอะไรก็ช่างนะคะ จะ ทำมาหากินอะไรก็ช่างขอแค่ไม่หลอกลวงคนอื่นไม่ต้มตุ๋นคนอื่นไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเอ่อ ไม่ไปจี้ไปปล้นไปฆ่าใคร นะคะถือว่า มีศักดิ์ศรีนะคะ น้องก็มาต่อกันที่น้องนะคะเน้นๆนะคะแต่เวลาหาผัวไทยคือเอากีแปะไว้ตรงตะตุ่มล่อนไปล่อนมาให้เขาเอาง่ายๆลดแลกแจกแถมให้เขาฟรีๆต่างหากกลับไม่อายบอกให้ไปหาผัวฝรั่งจริงๆจังๆกลับหน้าบางขึ้นมาทันที จะรู้รสชาตินะยะความอร่อย ไหมบางวันโชควาสนาดีได้โลสำเภาวันละหลายลำด้วยเตรียมฟินไว้รอเลยไม่อดอยากปากแห้งแล้ว ถ้าอยากได้ผัวฝรั่งมันก็ไม่ยากให้เดินไปที่แหล่งของมันเลยมีทั่วทุกทิศในประเทศไทยไปเลือกเอาเองไปพิจารณาด้วยตัวเองว่าผู้ชายคนไหนดีพอเหมาะสมกับเรารวยพอไหมหรืออย่างไรคือไปเลือกเอาเองนะ ส่วนจะให้เขาเปย์หรือไม่เปย์มันก็แล้วแต่ชีวิตคุณนะคะแล้วแต่เลย จะไปใช้ชีวิตด้วยกันได้ไหมอันนั้นมันก็แล้วแต่คุณนะคะไม่ใช่ทุกคนที่ที่จะ พอคบหากับฝรั่งแล้วฝรั่งเปย์เลยนะคะบางคนฝรั่งคุยกันกับฝรั่ง ในเว็บเดทเว็บออนไลน์ ยังไม่ได้เจอตัวกันเขาก็ส่งเงินมาให้นะคะเผื่อที่จะซื้อหนุนซื้อนี่เผื่อเป็นของขวัญมันก็แล้วแต่อีกนะคะ ไม่ใช่ปากจะเอาแต่ผัวฝรั่ง แต่วางขาก็ยังหนีบไส้กรอกไทยอยู่ ดึงสตินะคะ ทุกคนดึงสตินะคะ มองเอาความจริง เออ อันนี้จริง ผู้หญิงไทยหลายคนนะ อันนี้ป้าแก้วไม่ได้ว่าทั้งหมดบางคนนะ ที่ ยังมี ผัวไทย คาอยู่ ยังอยู่กินกินนอนอยู่กับผัวไทย แต่ก็ อยากได้ผัวฝรั่งนะนะ คือผัวไทยฉันก็ยังไม่ทิ้งอะนะเอ่อถ้าได้ผัวฝรั่งมาเออมันก็ดีว่ะนะ เพราะอะไร เพราะว่าคือได้ ผัวฝรั่งปุ๊บก็เขี่ยผัวไทยทิ้งเลย เพราะว่าถ้าทิ้งผัวไทยกลัวไม่มีคนเลี้ยง บางคนเป็นอย่างนั้นจริงๆ อย่าด่าป้าแก้วนะคะ และบางคนผัวไทยก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เพื่อที่จะให้เมียไปหาผัวฝรั่ง อันนี้เยอะนะคะป้าแก้วเห็นมาเยอะแล้ว อย่างป้าแก้วยกยกตัวอย่างนะคะ เมื่อก่อน ป้าแก้วทำร้านเสริมร้านเสริมสวยเนาะแล้วร้านเพื่อนก็เป็นร้านอินเทอร์เน็ตที่ส่วนใหญ่จะเน้น ให้ผู้หญิงมาแชทแล้วก็เจ้าของร้านก็จะช่วยช่วย ช่วยแชทช่วยหาสามีต่างชาติให้ แล้วก็จะมีผู้หญิงหลากหลายคนนะคะที่เข้ามาแล้วก็ผัวก็นั่งมอไซค์ รออยู่ข้างนอกนะคะ มาด้วยกัน แต่เมียเข้ามาแชทหาผัวฝรั่ง เห็นแล้ว อืมนะ การที่ได้มาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะสุขเสมอไป เพราะแต่ละคนที่เดินทางมาบางคนเดินทางผ่าน ความยากลำบาก บนเขาสูงลูกรังกว่าจะเดินไปถึงทางลาดยาง บางคนเดินบนถนนเจอแต่เศษแก้ว เศษตะปู พงหญ้าอุปสรรคกว่าจะเดินไปถึงถนนลาดยาง บางคนเดินบนถนนลาดยาง อาจจะยางมะตอยที่เพิ่งทำใหม่ๆ กว่าจะลาดยาง เริ่มแห้งมันก็อาจจะโยนรองเท้าทิ้งเปลี่ยนรองเท้าใหม่หลายคู่ บางคนอาจจะเดินบนทางลาดยางที่ปูด้วยพรมแดงโรยด้วยดอกไม้ มันก็คือบุญและวาสนาของเขา บางคน เดินทาง ทางลาดยาง ปูโกรยด้วยกลีบกุหลาบ นะ แต่สุดท้าย ไม่ชอบ นะ ชอบที่จะเดินลงข้างทางไปเจอรกหญ้าพงหนาม อันนี้ก็มีให้เห็นนะ คนเรานะไม่ใช่อะไรอะไรก็มากดดันเพื่อนนะคะ กดดันญาติพี่น้อง แดกดันอยู่นั่นแหละให้หาผัวฝรั่งให้ เฮ้ย จะมาอิจฉากันเหรอ เฮ้ย จะเอ่อกลัวได้ดีกว่าเหรอ เฮ้ย จะกีดกันกันทำไม จะเป็นแบบนี้นะคะ การที่ที่จะให้คนหาผัวฝรั่งให้ หนึ่ง คุณต้องได้ภาษา แต่บางคนกูไม่ได้อะภาษาภาษากูไม่ได้อะนะแต่กูจะเอาผัวฝรั่งนะไม่พยายามให้ไปเรียนภาษาเพิ่มให้ไปพยายามฝึกฝนก็ไม่เอานะบอกแค่ว่าฝรั่งมันมามันจะรู้เองว่าสั้นแหมนะคะคือบางคนคิดว่าบางคนญาติพี่น้องอะเวลาได้ผัวฝรั่งเนี่ยก็จะบอกหาผัวฝรั่งให้หลานแน่หาผัวฝรั่งให้น้องแน่หาผัวฝรั่งให้ข่อยแน่เอาแบบผัวเจ้าเด้อเอาแบบผัวเธอเด้อนางอันน้องสิได้สบายคือโตป้ายายน้าอาก็สิได้สบายคือพ่อแม่โตหาให้น้องแน่เด้อเห็นแก่ความเป็นญาติพี่น้องกันเด้อก็สิมาในรูปแบบจังซี่แหม่เฮ้ยหลายเด้อสิบอกให้แต่ว่า <laughs> ลืม <laughs> ทีนี้เผลอเผลอโซยภาษาบ้านตัวเองแล้วลืมมันก็จะจะเป็นหลากหลายลักษณะแต่ส่วนใหญ่จะมาในลักษณะคือกดดันเพื่อนอะเฮ้ยหาผัวฝรั่งให้หน่อยเฮ้ยมึงหาผัวฝรั่งให้กูหน่อยกูอยากได้เว้ยอยากได้แบบมึงอะเพื่อนเพื่อนผัวมึงก็ได้หรือคนที่ทำงานมึงก็ได้ใครที่รู้จักเฮ้ยคุณจะไปประกาศหาเอารูปไปโชว์นี่คุณเพื่อนฉันนะคุณอยากได้เมียคนไทยไหมอย่างนั้นเหรอเฮ้ยมันก็ไม่ใช่ไหมอ่ะคุณอยากได้หาเอาเองเลยนะเวลาผิดพลาดอะไรมาคุณจะได้ไม่โทษคนอื่นนะคะบางคนการหาผัวฝรั่งให้คือคือตัวเองต้องลงทุนด้วยนะมันต้องลงทุนไม่ใช่ทุกอย่างจะได้มาฟรีนะคะของฟรีไม่มีในโลกนะคะคุณต้องลงทุนอย่างน้อยๆก็ลงทุนเรียนภาษาคือไม่ต้องไปเสียเงินลงทุนเรียนภาษาในที่นี้ไม่ต้องไปเสียเงินเรียนตามอินเทอร์เน็ตทุกวันนี้นะคะขอแค่โทรศัพท์คุณมีอินเทอร์เน็ตคุณก็สามารถเข้า Google เข้า YouTube เข้า Facebook นะคะมีหลายเพจหลาย channel มีหลายที่ที่เขาสอนให้ฟรีนะคะเอาล่ะค่ะยังไงวันนี้ป้าแก้วก็ขอ <coughs> ขอบคุณบทความจากน้องฝ้ายนะคะที่เขียนบทความความนี้บางบางบางอัน <laughs> ป้าแก้วอ่านออกอากาศไม่ได้นะคะเอาล่ะค่ะวันนี้ยังไงป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้ไปทำงานแล้วค่ะวันนี้วันอาทิตย์นะคะก็อย่างที่บอกป้าแก้วทำงานวันอาทิตย์กับวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์นะคะวันพุธกับวันพฤหัสทำทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แต่ป้าแก้วทำครับป้าแก้วงกนะคะเสียดายเงินเนาะในเมื่อตัวเองยังมีแรงอยู่เอาล่ะค่ะวันนี้ก็ไปแล้วสวัสดีค่ะ